นะครับก็ผมจะเลือกไพ่ราศีละหนึ่งใบสิบสองราศีก็สิบสองใบข้อตกลงคือไพ่ดีที่สุดนะครับก็เป็นไพ่เซนส์แรงหรือ The Death นี่ก็เซนส์แรงได้ดูนะครับสิบสองใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเซนส์แรงนี่อาจจะเป็นหมอดูหรือว่าเป็นที่ปรึกษาหรือว่านะครับเรียกว่านักพยากรณ์ได้ด้วยนะอ่ะดูนะครับราศีมังกรครับในช่วงนี้ได้ไพ่ The High Priestess ราชินีพระจันทร์นี่ก็เป็นไพ่แห่ง Sixth Sense เหมือนกันนะครับความคิดความจินตนาการหรือความรู้สึกเพราะฉะนั้นราศีมังกรในช่วงนี้ก็มีลางสังหรณ์นะครับหรือว่าการคาดเดาส่วนใหญ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยจะเป็นไพ่ของ Creative Design เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเซนส์ทางด้านการงานหรืออาชีพนะครับอ่ะมาดูนะครับราศีกุมครับได้ไพ่เก้าไม้เท้าความกังวลใจความว้าวุ่นเขาเรียกว่ามีอุปสรรคช่วงนี้ก็ยังไม่เกี่ยวข้องกับเซนส์เพราะฉะนั้นมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนการงานหรือโยกย้ายหรือเจอปัญหาได้สำหรับราศีกุมราศีมีนครับได้ไพ่แปดไม้เท้าความขยันการขยับขยายความกระตือรือร้นการทำงานที่มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับราศีเมษครับได้ไพ่ราชินีไม้เท้าก็ยังเกี่ยวข้องกับการงานความรับผิดชอบมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อันนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับเซนส์ราศีพฤษภครับได้ไพ่ The Sun อ่ะต้องบอกว่านี่ครับราศีนะครับพฤษภมีโอกาสมีเซนส์แรงเซนส์เกี่ยวข้องกับอะไรไหมโชคลาภความสุขใจความดวงดีเพราะฉะนั้นเป็นเซนส์ในเรื่องของสื่อความร่ำรวยในเรื่องของโชคลาภให้หวยแม่นเออราศีพฤษภนะครับมาดูครับราศีเมถุนครับได้ไพ่ราชินีถ้วยหมายถึงความนิ่ง หมายถึงความสงบหรือว่าไปเรื่อยๆชีวิตชิวๆยังไม่เกี่ยวข้องกับเซนส์ครับราศีกรกฎครับได้ไพ่สี่ถ้วยช่วงนี้เบื่อหลายๆอย่างโดยเฉพาะคำพูดต้องรู้จักระวังต้องรู้จักปณีประนอมเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความกังวลใจความว้าวุ่นเพราะฉะนั้นมันคือการระบายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราศีกรกฎต้องนะครับมองหาความสงบมองหาความสุขเพราะว่าตัวเองอาจจะบ่นหรือว่ามีเรื่องเครียดๆนะครับราศีสิงห์ครับได้ไพ่อัศวินดาบครับในช่วงนี้มั่นใจในตัวเองมีความเข้มแข็งมีความอุตสาหะจะทำอะไรต้องแกร่งต้องเพียรพยายามเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับเซนส์ครับแต่เกี่ยวข้องรำแข้งรำขามาดูนะครับราศีกันครับได้ไพ่สี่เหรียญนะครับทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนมันแปลความหมายถึงการรู้จักค่าของการเงินรู้จักทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ราศีกันหมายถึงความอดทนอดออมครับมาดูครับราศีตุลครับได้ไพ่ เจ็ดเหรียญช่วงนี้คำนวณเรื่องของการเงินการทองมีความละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการเอาใจใส่เรื่องของความเป็นอยู่และก็ความมั่นคงนะครับมาดูครับราศีพิจิกครับได้ไพ่หนึ่งเหรียญอันนี้ก็เป็นไพ่ดวงเฮงถือว่าเป็นไพ่เซนส์ได้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เซนส์แรงนะครับราศีพิจิกในเรื่องของการเงินการทองดวงดีรวมถึงช่วยเหลือผู้คนได้ครับมีความสุขความเจริญดวงดีเสี่ยงโชคได้ด้วยอ่ะราศีสุดท้ายราศีธนูครับได้ไพ่สิบไม้เท้าหมายถึงความขยันความลำบากการต่อสู้ความอดทนเพราะฉะนั้นเซนส์แรงที่สุดราศีพฤษภครับและรองลงมาครับเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกครับและราศีสุดท้ายนะครับราศีมังกรครับเกี่ยวข้องกับความจินตนาการเพราะฉะนั้นเซนส์แรงที่สุดต้องบอกเลยว่าเป็นของราศีพฤษภครับอ่ะนี่ครับก็เรียกว่าใครที่เป็นอย่างนี้ไหมตามที่อาจารย์บอกไหมและเซนส์เนี่ยสามารถช่วยเหลือคลายความทุกข์คลายความกังวลและสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าราศีที่เอ่ยมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีช่วยเหลือผู้คนได้และก็มีความผาสุกหรือช่วยเหลือแม้กระทั่งตัวของตัวเองได้ด้วยเพราะว่าเราคาดเดาเราแก้ไขเราสิ่งต่างอ่ะครบแล้วนะครับทั้งสิบสองราศีที่ทำนายไปสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขและก็มีสิ่งต่างที่ดีและเราอย่าลืมกลับมาพบกันทุกวันอังคารกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะมีโชคมีลาภดวงดีและอย่าลืมนะครับทำบุญนะครับแล้วก็ทำสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นความดีรวมถึงช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าบางคนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็อายุมากแล้วก็ต้องเราต้องเป็นลูกกตัญญูกลับมาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เพราะตอนเด็กๆเราก็ได้ท่านคอยเลี้ยงคอยช่วยเหลือหรือรวมถึงผู้มีพระคุณนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ